สวัสดีค่ะ วันนี้มาโชว์อันนี้ให้ดูกันค่ะขวดแรก ใส่น้ำค่ะ
มุ่น
เปิดได้เลยค่ะน้ำ
หนึ่งหลอด
เท่านี้นะคะหนึ่งร้อยมิลลิลิตรเนี่ยใส่น้ำหนึ่งร้อยมิลลิน้ำหนึ่งร้อยมิลลิลิตรนะคะ อ่าพอถึงหนึ่งร้อยมิลลิลิตร ชีแค่
ประมาณนั้นเลย
แล้วเราก็ใส่ผงลงไปเลยนะคะ นี่ค่ะผงชินจังข้างหลังจะเป็นอย่างนี้ มีมีหมายของชินจังด้วย ชินจังเต้นนะคะ ตอนนี้ชินจังเต้น แล้วก็ฉีกซอง อืมทุกคนหอมมากเลย หอมมากหอมมากลองใช้ใส่ <laughs> เราใส่อันนี้
แต่ว่า จะตำใกล้แก้วเดียวข้ามตอน
มันเหมือนกลิ่นอะไร แล้วมันจะฟูนะคะ
ไม่ใกล้
แล้วก็ใส่น้ำแข็งไปเลย
เริ่มเป็นฟองแล้วนะคะท่านผู้ชม
ครับ
beer เฮ้ย
แล้วก็แล้วก็ใส่อะไรคะลิดา
นี่ก่อนนะคะแล้วก็ น้ำแข็งค่ะ ลงไปเลยค่ะดีโอ้ย
ใส่เลยค่ะ ซดซดก่อนเลยค่ะซดก่อนเลยค่ะ
การได้น้ำเก็บไปได้ที่วัน
รสชาติของ beer เป็นไงบ้างคะ
อือหือ
ว้าว
ยังไม่ได้ตักใส่น้ำแข็งเลย
ตอน
ใส่เลยค่ะ
อืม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 
หน้าว่ามีก้อน
เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะคะ
ลิปดาลิปดาเมาหรือยังคะกิน beer ไปเยอะเลยวันนี้
ยังค่ะ
<laughs> เมาไหมเนี่ย
อันนี้เบียร์ชินจังค่ะ
นี่เลขอะไรเลขอะไรโอเคนี่ล่ะ
อืม
โอเคยังไม่เมาค่ะ
สอง อันนี้เบียร์ชินจังค่ะ อันนี้เบียร์เด็ก ถ้าถ้าอยากให้หมูเด็กให้เขาเหมือนว่าเรากินเบียร์จริงนะแล้วหันหน้าไปทางนี้นะคะแล้วก็กินเลยอ่ะ
เฮ้ย
แล้วเขาว่าอุ้ยเด็กตัวดูที่กินเบียร์ได้ด้วยเลย
แหม
โอ้ย
น้องดินกินข้าวกับอะไร
มันรสชาติแบบ อร่อยอร่อยนะคะซ่าๆค่ะ
อร่อย
เดี๋ยวเรามาเดี๋ยวเรามากินขนมปังอะไรด้วยขนมปังช็อกโกแลตกันนะคะเดี๋ยวนี้ค่ะ